สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง KruFai นะคะ วันนี้ KruFai ก็มีเกมมาให้ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ได้เล่นกันด้วยนะคะ จะเป็นเกมทายชื่อเพลงนะคะ ซึ่งเกมนี้ชื่อว่าเพลง E Melody นั่นเองนะคะ KruFai จะร้องเพลงแค่เป็นคำว่า E นะคะ แต่ก็จะร้องเมโลดี้ตามเพลง เพราะฉะนั้นให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็ให้พิมพ์ตอบมาว่าทั้ง 5 เพลงที่ KruFai จะร้องนี้นะคะ มีชื่อเพลงอะไรบ้างนะคะ เพลงที่ 1 ค่ะ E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  และเพลงที่สองค่ะ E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  เพลงที่สามค่ะ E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  เพลงที่สี่ค่ะ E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  แค่นี้พอเพลงที่สี่และเพลงสุดท้ายเพลงที่ห้าค่ะ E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  เป็นไงบ้างคะกับ E Melody ทั้ง 5 เพลงที่ KruFai ร้องไปนะคะ ใครรู้ว่ามีเพลงอะไรบ้างก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่สวยๆนี้นะคะ โรงเรียนสตรีราชินูทิศจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป KruFai นะคะ บ๊ายบาย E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 .